สวัสดีครับ
นี่จ้าพี่น้องยายมาจากกรุงเทพ มื้อเช้านี่ยายบัดเมื่อยยายก็เลยนอนพักผ่อนเด้อจ้าบัดนี้ยายสิมาเปิดของฝากเด้อจ้า ของลูกด้วง ของแฟนคลับลูกด้วงอยู่หยัง อยู่ อังกฤษเด้อจ้าเด้อ จะมีแม่หยังยายก็บ่ฮู้เด้อจ้ายายสิเปิดให้อันนี้เด้อจ้าเด้อ
อืม
เอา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 
คือครับพี่น้อง
จ้า แม่หยังเนาะ
เปิดคนเดียวก็ได้เด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อลูกด้วงเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ป้าป้ามีหยัง
นี่หยังล่ะ
อืม มีหยังวะ อู้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องอู้ อ่าเด้อ
เปิดออกมีหยังนี่
อืมมีหยังวะโอ้ยเป็นตัวเองพี่น้อง ลูกดวงนี่
นี่หยังล่ะ
ปลาส้ม ปลาส้มเด้อพี่น้องเออ
นี่เป็นปลาสมพี่น้อง้
โอ ย พี่น้องพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ปลาแห้งบ่
ไหน
ปลาสมหมด
ไหน
ตัวนี้ข้าวคั่วบ่
อืมป้าเขาขัว
ตัวนี้ปลาข้าวคั่วตัวนี้พี่น้อง
จ้า พี่น้องลูกดวงเอ้ยให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ คือสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นเด้อล่ะเด้อ อายุดีไม่แห้งหัวขั้วของลูกดวง ป้าสิ โอ้
แล้วก็หักปิดปากมันจะไปฉีกเที่ยว
อืม
เราว่าหาว่าปลาสมก็พอ
ไป <laughs> ผสมแซ่บๆเด้อจ้าเด้อ ลูกเอ้ย
ตัวนี้ ตัวนี้ปลาหยังเขา
ให้อยู่ดีมีแห้งให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
ถามหรือบ่ปาก
อืม <laughs> ยายยายปลื้มใจ
เว้าก็ เว้าเต่าอยู่
จ้า มา จากกรุงเทพมาเห็นของฝากแล้วยายดีใจแห้งแห้งเด้อจ้าเด้อ ลูกเอ้ย
แยกออกดีๆน้ำหัวปากมันดีๆบ่ได้ว่ายา
อืม
บ่ทันยา
อ่ะ ยายสิปิ้งกินข้าว จังหน่อยนี่ได้อจ้าเด้อ มันสิเสียบมันสิมันดีเด้ปลาขาวๆเนาะ แซ่บดีนะเขาเนาะ
แซ่บ อันใดก็แซ่บดอก
ไปวันนี้ไปย่างไผ่เท้าปิ้งกิน
ดังให้ยายดังลิ้นตัว
หนึ่ง ปลาอูเดียยายสิย่างปลาสมกินได้จ้าเด้ออยากจะไปตองจะหอมดีได้จ้า นี่เพิ่นพามาเดี๋ยวกิน นิดนิดเด้อจ้า ตัวนี้ก็นิดนิดใส่ผง ลงไปเด้อจ้า
ใส่นิดแท้บ่ใส่หลาย
นิดนิดเด้อจ้าเด้อนี่
ๆใส่นิดเอาโพดบ่ใส่หลายๆ
เอาบัดนี้ เหลือจ้า ยายย่างอันนี้ได้ล้างมาแล้วยายก็สิใส่บักพริกใส่ กระเจียว เด้อจ้า
โอ้ยได้เดี๋ยวมีตัวบอกพริกจังหน่วยเลยนะ
เออ มันนี่จะกินแซ่บๆไปเลย ลูกเอ้ย เอามาเถาเอามา
เนี่ยเอามา
เอาอันนี้มา
โอ้ยเล็กงามๆนะ
เออจ้าเรียกงามๆเห็นบ่เรียกอันหนึ่งนั่น
เห็นมัด
ไป
เอา
เอาเอามา
เล็กงามๆ เอามือเอาไว้ไว้ได้ได้
เดี๋ยว นี่เด้อจ้าตัวนี้ปลาข้าวคั่ว เด้อจ้า
เอาตัวเอาบัดนี้เอาตัวงามๆมาอีกนะ
บ่เอาในกันเลย
เอาเดียวจะได้เลย
อยากในกัน
มันอยู่ย่านได้
ด่างได้
โอ้ยย่านได้ หันเอาเลยได้บัดนี้โอ้
ย่างได้ย่างได้
มันเด็กตัวนั้นมันหน่อย
อืม ย่างได้ อืม อันนี้ย่างย่างคิดแสบๆเลยมื้อนี้
หาหลัง
ข้าว
อย่างนมหมู
เลี้ยงนมมาแต่ทางไหนจ้ะ
นมลูกสาวซื้อมาให้แต่กรุงเทพ
เด้อจ้าเด้อนี่
โลละสองร้อยกว่าพี่น้อง อยากก็เลยสั่ง
<laughs> นี่ ลูกสาวผากมาให้
กับลูกเขย
ตาทอง <laughs> มื้อนี้มากินกับยายเด้อแซ่บๆไปเลยมื้อนี้ เด้อจ้ายายมาหอดยายก็เมื่อยบ่ได้เข้าโคเข้าป่าดอกเด้อจ้า เฮ็ดออกบ่น้อก็บ่ได้ได้ไป <laughs> ออกอยู่นะเจ้า
ออก จ้า
อืม มื้ออื่นจังสิไปหาต่อ จะไปหาหยังก็บ่ฮู้
แต่แต่บ่ทันได้กดเบิ่งของตะคลิปตะเพลงอยู่พี่น้องปล่อยออกแล้วเพราะว่าเพิ่นไปเยี่ยม
นะ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเยี่ยม
อืม
โทรถามมื้อเช้า
อันนี้เด้อจ้าเด้อนี่ เขาเอิ้นอิหยังนม นมนมหยังนมนมข่อยนะเฒ่า
เออนมยายเหี่ยวๆเนี่ย
<laughs>
มันเบิด
แซ่บแซ่บนมเหี่ยวๆแซ่บแซ่บเด้อจ้าเด้อมื้อนี้
น้ำมัน
จ้า ออมเนื้อมาแต่กรุงเทพเด้อจ้านี่ อืม หลานสาว เอาให้มาเด้อจ้านี่ ออมเนื้อ ก็มาออมน้องสาวเลยมาแบ่ง กันกินเด้อจ้าเด้อน้องสาวมาแบ่งเลยมาออมเด้อจ้านี่ ลูกแล้วไปเท้าไปแก่กินข้าวเฮา ก็โอ้ยเปิดพระอกเลยเด้อจ้าเด้อเปิดพระอก
เปิดล่ะ เปิดแล้วเด้อพี่น้องนี่ ยายใส่บักพริกแดงจึงคืง
อื ม
เราว่าแขวเราดีเลยใส่หน่วยอูทูยน้ำติดเลย
อืม โอ้ย
เอาหยังขูด
จ้านี่เว้ยเป็นตาหน่าแสบมันเด้อพี่น้องมากินแน่ยายเด้อมื้อนี้
ตัวนี้ปลาสมเด้อพี่น้อง ยัดเข้า
อือ จ้าน่ะแซ่บนี่เด้อจ้านี่ ยายบ่ได้เอาเขาออกได้ มันแซ่บคือกันได้เขา แต่บ่ได้ล้างอย่างหยังได้ยายอันนี้เลย ปิ้งเลยอู้น่าแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ
แซ่บ แซ่บอีกอันหนึงก็
เด้อนี่เหลืองหุยๆเลยนี่ เอาละเด้อจ้านี่ยายก็สิกินข้าว
ตัวนี้นมเด้อพี่น้องนมหมู
อืม
ตัวนี้ปลาข้าวคั่ว
ย่างแล้ว
ตัวนี้ปลาสม
อืมที่
ตัวนี้ออมเนื้อ
เพิ่นพามาให้กินเลยจ้า
ตัวนี้ออมเนื้อพี่น้อง
จ้า ยายหิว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 เด้อจ้ามาเด้อมากินเลยยายสุขุทุกคน
คือ เอ็มร้อยเจ็ดไม่เอ็มร้อยก็ยังดีกว่า อืมคือเขาแล้วพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อสุขุทุกคนมากินกับยายเด้อจ้าเด้อ ป้าเขาขัวกับป้าสมเอาไปใกล้ๆ
เอาไหนมาใกล้ๆเนาะ
มากินเนื้อ ยายกินมือเด้อจ้าเด้อนี่ ยายกินมือ
ยายอย่าเพิ่งไปกินมือ กินป้า
ยายกินมือเด้อจ้านี่เฮ้ย
อืม
มามามา พี่น้องทุกผู้ทุกคนมา กินกับยาย อืม
มันท้องมันเจาะเยอะเนาะ กินง่าย แซ่บเลย
เรียบเรียบ
แซ่บแซ่บไม่ยาก
เอาละ น้ำหมูก็แซ่บ มามามา แป้งครับตัวคุณทุกคนมาหมดคน เดี๋ยวจะกลัวกับมันมันมันพี่น้องเลย เออ แซ่บเด้
ยายคือบอกกินเอาลูกโดดใส่มาอย่างหลายแท้
อืม
เนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ป้าเขาเกลือเขาแบบนี้มันก็เป็นปลาแดงอะไรพี่น้อง
ว่ากับตัวนี่มันสิมันมัน
อืมมันเป็นปลาแดง
อืม
แบบ
แซ่บแห้งมันตะฟอง
แล้ว
เป็นหอดไปบ่
หืม
อืม อืม
มันได้ขีดหอดนาง
ขอไปอยู่พุ่นนะไปเมาหลักได้เขา
อืม อืมอยากจะอยากจะเต่าเอ้ยเมาหลักอยู่แล้วกับเมาก็คือ
เฮ้ย อืม อืม
เมาหลักอันใด
เมาหลักเจ้า
อืม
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 แซ่บแซ่บไหมพี่น้อง ของลูกล่วงหากมาให้ก็มันมันมัน เฮ้ยตัวนี้ที่จะมันแห้ง
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
ปลาขาวหยังเลยอ่ะก็เป็นปลาขาวหยังจ้ะ
อืม
ก็เป็นปลาหยัง
ก็ดีมากกินกับยายสุผู้สุคน ถึงทางในถึงต่างประเทศ
อืม
ถึงในเมืองไทย แซ่บเลยแซ่บครับเอ้ยสุผู้สุคนเอ้ย
กินจะได้จะกินเขาไหวเอาแต่เมื่อตัวนึงกำนึงอ่ะ
ขายมาเองนะ
อืม หมดตัวหนึ่งก้อนหมูพี่น้อง เอาหายก็มีละ
มากินกับตาทองแซ่บแซ่บขึ้นฮอดเจ้าอยู่พุ่นขึ้นฮอดเจ้ากินข้าวบ่ลงคอ
ขึ้นร้อยร้อย อ่ะเมื่อมือละสองถ้วย
เดี๋ยวมาเมื่อมันมากิน แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ อืม ตาทอง ตาทองอยากไปอยู่เลยจ้าหัก ไปบ่ได้มีธุระในเฮือนเลยบ่ให้ไปเลยไปแต่ยายไปรับไปยินยายหลาน ลูกตา ยายกินข้าวอ่างไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆยายกินข้าวแซ่บแซ่บมื้อนี้
ใจกินข้าวกับหยังจังแซ่บ
ของลูกอันนี้เพิ่นฝากมาให้แซ่บแซ่บหมดเลยเด้อจ้าเด้ออืม
โอ้ ของลูกด้วงนะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ จะให้ยายด้วยนี่เสมอมาถ้ายายผิดพลาดประกันใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะ จุ๊บจุ๊บทุกคน
สวัสดีครับ